จีิอเหรอนั่สิเข่าตาเพื่อนน่ะนั่งลงมิ้นตไปเงินก่อนน่พเมือจะว่าเขาใดดมให้เดาแสนกับสามกีบอันนี้ก็เป็นตังนิดเลยเพราะว่าตังนิดูนี่โดนโดนละทุกคน ดีได้ดิผมมีพี่น้องสบายดีสบายดียดตอนแรงมาเบิ้งสภาพเนาะผมมีรถขี่ทุกคนในรถเอาไปแปลงหมดกันเลยวะมงดูไอ,อ้อ่อดกับขี่รถจักรหมกับนอกผมมีทุกคนได้เพราะว่าตัวบริเกียนยังมาเด้หมกขาเจ้ากับหมวกน้อยๆหนึน่งสะกาทานตำรวจเอิ้นกันบโบแปรกใหญ่แล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปบระกอบเนาะทุกคนวันซีด้ไปฮอดใส่มือนี้ข้าวไปซีไปบงเครื่องอยู่ขนทรงก่อนยโอ้ยอาตอมง กอยากซื้อมัแต่ไฟเบาเลใหอเคนมาตนจักน้าเเลย่นคอยอีเชื่อที่โจักแล้วออโต้คือดีใจดีใจก่อนนี่ซึ้งเลยซึ้งงอนบฮอนัคักมันบอกอ้ดิฮอนบฮอนัคักไปออกมาตอนนี้นี่คักเงออเาีรจักับพ่อกับแม่ยูนครโลกยังจังครั้งแรกอีหลีเนาะเขาเคยเอาลูกขี้่จักือ ไ่กล <te oh, oh, ุ oh, ่ร่ามมนกักจับกล้องจับปืนคอยกับอะไให้หะกเสาอ้าคตะโตไปบังคือหางบูมีรถรถเปสีรถเปอสีอีปสะโโอ้เมื่อกี้ต่ำมาเด้อโอ้ตายตายตาย ก็ตามมาดู มองบะรยากเลยออโต้ไป้วยซึ่งเลยออโต้นั่งมอเตอร์ไซค์กับพ่อกับแม่ไปใกล้ๆเด้อทุกคนบริไกลไกลนี่บ่กเอาขี่รถจักไยานยนตขี่ง่าไปเออข้างบอกข้างบอกฮะนิมเลยนิมเลยเด้อ เออเออล่งมีกเลยเออเออเมนเซนทางทางหน้าทุกคนเนาะข้งแรกเอาลูกขี่รถจักไในนครพอวลงเองกันเอออาอาเออเออเอเดนเดิอเดเตกใจตกใจตกใมันดีน นี่โได้เลยคิวจักน่เน่่เี่เน่เ่เ่ทีนี้อะนั่นสิเข่าตาเพื่อนน่ะตอต้นเนาะนั่งลงไหมฉันจะไปเงินกอขบนั่งอีเม่พาเมือก๊อเมพาเมือเด้อไปไปไปเกงม่ะกไป้ไป ยากขนาดโตโคตรบนนอกเลยทุกคนเอ้ยอันน่ะเอาล้มจากรถละให้จะขี่เราจักรนะพิดจักรรถละให้ทุกคนเลยนี่เดนี่เดสุดความขี่คัดแต่จะขี่ให้เอาเท่าว่าได้แม่เท่าว่าเอ้ายืนเ่นี่ยวยืนเหนียวยืนเหนียวยองยอง อนนยากหลับเหรอสิขี่รถไปแล้วว่าลับอะไรปะนี่ตลาดเกตแจมเลยโตชีลจักเงาครั้งแรกอยู่ในเมืองนี่จันรถสิมีคนมีน้ำใจจอดให้อยู่啊 Tekanya cá sụp. vô sút sụp. khăn loại a chop a vô hoa khao luôn, khao khao phải viết khao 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 sai khao ờ, khao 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 ก็คือมาน้ากันวะเนาะเป็นน้าบริษัทเดียวกันบววะจะวะต้องเป็นรูมมีก่อนต้กินน้ำฟุนหมีรถน้ำพึ่งขนาดสองกล่องจยกกินก็ซื้อเลยต้องถามพ่อยบได้เอาเงินมาก่อนแค่เขาต้องได้แลกเงินเลยพ่อยโอนใจก็ได้ ไ่าก็ก <including> okay. okay, ินอิมนึงเอาไเาว้นอาหานี่ไน่าเอาเกินประมาณเลยเด้อเดี๋ยวมันซีกินบุเบ็ดน่อันนี้จะว่าอยากกิน

จว่าเขาใดนี <S s ่ไอเดาแสนกับสามกีบโลนเสนเจ็ดบอกแล้วจะเอาไเป็นไร่เป็นอย่างไรเจ้ามันนมันมันจะได้หลายอยู่เขาเลือกแต่ตอนไงโลเสนเจ็ด ม็เออแบบโอ้นมเลยร้องเปลี่ยนโนกินบ้างเลยเหนื่อยกับเลี่ยนเหนื่อยกับเลี่ยนเหนื่อยละโอ้ชิเปลี่ยนละนมกับโต้ก็ได้เรียกละซื้อละซื้อหันเดียวจบเลยโอนมาเดียวจบเว้ยไหมชิกินซัมเจเฮทนนี้มันกิน สาใจเนาพักยู่พี่น้อมันจะูองสันตัวเราแถววะเรามังอึกอันไหนโบมีวะเียบักอึกนี่อ๋อนี่เราโบเซฟนะอันนีก ลึกเนาะมันสาวโหสุดยอดเลยอันนี้มันอะไรอ่ะหืมอ็ออกมาจากบ้านในวันไกลไรก็วันหน้ามาซื้อกระเทาะหันก็ต้มไปเอาตูดกินนี่มันฝรั่งนะหลายด้ป่ยใจขนาดเขื่อนมันไม่ใหญ น้องอูดลําสองเสียออยงนีตลาดขี้ลงโดกไปแบบนักศึกษามาหาลัยอย่างประมานี่เบดคนซีนคนตับหมอบอกให้กินเครื่องในหลไร่ ใส่ชีวิตในเมืองเดี๋ยวนี้หนิเขียนนี่รู้หรือซีมไหมเราจะไปกินเจอื่มจางโบเข้มขุนบบลำแต่กันยังอิ่มอยู่ละไม่กินหรอกลูกซีนจำเข ร้นสองกูจเอาอย่างไรลายแนวโคเนเ้าเปียกปะกินไหมเจ้ากินเขาเปียกล้วกาะเจ้ากินเ้าเปียกล้วกากินไหมอแต่ว่าต้องถามพ่อยเอาอรบุญบุใจกันอิ่มแล้วกันนะที่เราก็อิ่มแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาอย่างละเอาไหมที่ร้านไหนโอรันสองทามใช่แหละบัตรมูปัตรเสีอยากให้บ่ะนะทันอืมชาป๋อป่ะเนี่ยหอดเงินทันทีเลยเนาะเศรษฐกิจอันนึงไม่นธรรมดาได้อยู่พี่ เดียวเป็นลายได้อยู่เวียงอันนี้อันนี้จานเท่าไหรอันนี้อนนเ,นเอาเฮ็ดติ้วซุปเส่น้ำเลยอันนี้หนึง่เงเฮ็ดเอาพักซุปใส่กันหิงลำเหมาะ นอยอุ่ I mean, <gehört S 2> นนอนนไลโตเลึกเนอะเก็บพักอยู่เบียน์อะไรทำอะไรทำอะไรหรอหนุ่มที่เบ่าทหเล สี่พันทไห่มันหนักก er ับคัดมาอีกโวยวายอีกอย่าเอาอย่างฮิปเอาผูค้าเฮ็ดบอาเฮ็ดบอเอาเงินมาเฮ็ด่ยอมแลกเงินคัดขนาดเป็นยังทอด่สนหลังบ้านเลยนะเออเก็บจะได้เท่าไหร่เมื่อตะวัหาสิบหกสิกระเบิดประมาณเป็นร้อยละร้อยบาทละหิดเก้าสิบบาทละ ที่ยูเวียร์มันมีทุกอย่างเลยแต่ว่าเราต้องใช้เงินคนสาวคนสาวข่ายขี้เดี๋ยวนี้โอ้ยพิลึกกิโลขนาดแบบขเขาเฮ็ดใหญ่อลังการขนาดแท็กี้นี่ข้างหน้านี่เป็นโซนจอดรถเนาะทุกคนเนาะตอนปัจจุบันนี้เขาเจ้าคือปรับเป็นบอลงานขายเครื่องทั้งเมื่เลยเห็คนสาวจะไปกินเจ๊อื่นจะอ่านเบาไปไปก,กินให้ต้นตาลเบิอง วายจนป่านโทรมาไอ้คอนมู่เจ้ายัางขาย,ยา,งงงายอยู่วนะ่าอันตัวกุ้งตัวปูตัวหอยเลยนะขายดีตอนนี้เจ้โทรหาพได้แม่ว่าว่ายังขายอยู่วันะอ่ะรถอยู่เสร็จจะพูดแล้วไปไว้ใจอึมอึมบ่อยค่อยได,ด้สะ้นพูดใบนบทที่มูนะพัดค่อยบริคพัดตัวเองบริกลิมขัน,น,นเอาเที่ยวว่า แล้วแล้วจังไหนต่อป่ะนี่าาลพายาโอ้โดยุบวงูนองไ่เลยนาะลา่านยงมออีกซอของกีเทียเยเอาอย่างก็ตกตกกุ้งกระปูกุ้งวอาหารเอันำด้เออชีวิตในเมือง มันี้แก้มแปดตัวเลขเออเนาะถ้าเราเฮ็ดกับไปต่เฮ็ดอยู่ก็มีใส่กับมันีอแก้มผัดสี่คือกันนี่ก็โก้เนาะเอ้มเือนกัน,กน,นมุนนองอรุณเลยอยากเฮ็ดแต่อนุสิตเนาะอนุสิตทั่วถ่งกว่า อันนี้ก็เป็นซอยขายเครื่องขายของเมื่อกี้แถวนี้ที่ขายดีเพราะว่าคนอยู่ในหอพักไหนนี่มันหลายเนาะปัจจุบันนี้คือนักศึกษาพวมีแล้วทุกคนพราเจ้าพระเจ้าเลยไปอยู่คนอื่นละบุคคลได้มาอยู่ละโดยกับบุคคลได้มานั้นล่ะแถวนี้มันยุกเฮียนหนังสือละปลาจันทร์ตึ๊บเบิร์ดเมกี้คนมาไ้ล่ทุกคนแต่กับเป็นตะย่านเลย นไปยุ่งกันไล่คนแล้วก็เนื้อยุ่งฟรีนี่แต่ยุ่งเลยเนาะแล้วมันก็ห้างรูดนันออันนี้บอลตัวมันตีดอกมันตีแบตยี่นี่แหละทุกคนตะกี้เป็นเดินกระต้อหรอเขาจะประมูลเป็นเดินตีดอกแมนนประมูลได้เนาะไม่ทิคักมาเฝ้าเดินดอกยี่นี่จอยเลยสีเงาเหล็กก็ได้ตีขายน้ำแน่ขายน้ำแน่โอ้โหุณเจม คนมาเฮียนมาเฮียนขับรถนี่แค่หลายแต่ะละมือแต่ละวินอันนี้รถอันนี้คนใส่ไลยหลายมูดเลยกับซื้อกันเกไฟฟ้าเกาะกับโบเฟียลหรอกสซื้อรถไฟฟ้ามาใช้อันนี้ก็เป็นต่งตางหงสดเลยเพราะว่าขตัราชการจุ่นี่โดนโดนแล้วทุกคนยังแบบเฮ็ดอยู่นอดะทุกคนเนะาะพอตอดสวยมาสาภาพคือโปเป็นตาแน่เลยพอตกแรงมาล่ะเออเขาเจ้าก็น,น่าจะมีไรายได้ดีอยู่เขาเจ้าจึงอยู่ต่อเนาะ ยูนี่ซิว่าคันที่ว่ากับที่เป็นเดือนแล้วก็หลายคนมาเสียบปิงโก้ก็มีนัดกันอยู่ข้างซะเลเดอร์แล้วทุกคนอดเด่งดึงอ่ะอดเด่งดึงทางกลับเหือนอันนี้ยูขีดอ่าข้างของฟักซีเกมเนาะที่ซอดออกไปดอนนูน่น <c oughs> อู้บงต้นกล้วยต้นนี้ไอ้วง เบิ่งานได้ใช้งานดูต้นกล้วยต้นนี Demon> ้ออกมาแล้วไปออกมาแล้วก็ไปพ่นไก่ไปไกลมาบูบมมีตองเขก็มาแวะตัดเอามัไปจะมาจุดบุหรี่ข้อนไปบมมีโอกาสได้ปงเลยตองก็ได้ยอ้อตองก็ได้จาขายดีนะโอ้ได้อยู่เวียงเนาะโลนึงต้องมาแปดสิพันธุ่นน่ะเมื่อหนึ่งไม่หนึ่งวะยีสิบโลเออเมื่อเมื่นหนึ่งเนาะแต่กับเมื่อหนึ่งกับโบเลฟว์าชิหายยากเฮ้งนะอูเนาะ ไปิ่าครับใช่พี่นีครับผมมาแต่ลงซานแล้วกันฮับออเดอร์ไว้แหละไปตัดจีเริงคูมาไปตัดจีเริงคูมามา,มาขายแค่กอลองครับอเเบอเดอร์ลองรับออเดอร์อะไรจ้างคนไปตัดมาเลยเมือนน่อวานมืิอนี้สิมวยเวียงเด้อสิมันจ้างคนไปตัดฮับปอนอะไสิมันโอ้แจมมี่เลยนี่ทำที่เอาเนาะตองกระไดอยู่ลองจีเริงคูาามาไงไล่รรมชาติเนาะ ตองกล้วยปลาดีเลยดีกว่านะตองกล้วยทั่วไปต้องไปหาผลไม้ฝักเบิงกันแรกเป็นชนิดไม่ได้โอ้ไปมันก็ได้เขาเลือกกล้วยได้เห็นง่ายเห็นยากตองก็ได้พอที่ถามนี่ก่อนว่าเขาจะหาซื้อเก็ยบ่กินหนองอูลังสองกินน้ำเบรด้เจ้อร์เขาจะกินน้ำสองสามคำนี่ดอกมืดจีบวะ อเล้วขอแล้ว,ลวจับใส่จับใส่เบิ่งบนนี้ปุงปงปโอ้นี่นยหน่อยเลยอุสามหา่างคิดพันก็จะได,ด <c oughs> ค้คูณสองคูณสองยังบุคคลอีกสามกิจีิโลเจนะ็ดกิโลอันนี้รถแสนเจ็ดเฮ้ยรถเจ็ดสิบแทกี่นาตะก้โลเจ็ดสิบเอาโตกันมีได้ให้ คมนเป็นว <มา S 1> ัดปุ่บะเฮ็ดคือโบเห็ดกอนยี่เลเนาะคยบอกของโบเฮ็ดเห็ต้๋นเห็ดเห็ก่อนนี่ของขี้ขออปนใส่ซีเมนกับงเด้โจ๊กมืออืม๊ เราต้องไปนั่งน้ำกันเนะ <S <S าะไอ้โต้เอ้ยบอได้ทำมาหากินยอดมีสีรุละเปิดอาลาดเฮงหาเงินมาหาเงินก็มีสีรุละเปิดอาลาดเลยมึงมีเงินละ

กระซาอยู่หรอป่เนาะอยู่ลองซ้ำนเป็นอรอะคอยู่องซ้ำเป็นรเนี่ยยำรเ่ามันเปนเนี่ยอะไรเะ็นอยูองซ้ำยำรือยัยำจริงเลยี่อกวาดำๆไออออะีต้องเซฟเอีกหนึ่งพหลอกเอ อันนี้วอร์เนียว่าแมงกับคุณน,นี่ลเลยแก้วำใหงอันนีนน้มีตัวเลือกหลายอยู่ตัวอยู่ลองซันตัวเลือกน้อยพูดทำเหงงามมากคุณเรียนยำ่กินเลยเนาะ เอ็นไก่แซ่บเจ็บนี่นะเอ็นไก่เอ็นไก่อันนี้อันนี้ตีนนหรอเนีายเอิออย่างเล็บมือนางบอกเอ็นไม่จมิดจ้าเอ็นไบ่จมิดจ้าเจ็บจ้ารองรถเราว่าให้เลยออาโต๊ะเป็นน้ำยากนอนเนี่ยคนบ้านนอกบเคยขี่รถคนบ้านนอกบเคยขี่รถอะไลงจากรถจักรเราว่าตื่น บเคยขี่รถจักเด้ะเลยมาขี้ละติดใจน้ว่าเคยแค่ก็ทำเคยนับเธอได้หนเอลูกขี่จังอ่ะตอนไหนเเดียวรงี่พี่ยังอยเด้อยมาอันไปไปสักยาเอาไปยาังไม่คอยเธอเดียวแล้วสงเี้เห็นหอบเ็บส นะกิน่ะหอมเลยหอมากินหรอเหรอที่บอกไปดต้นมากกินี่ะเห็นไืมเอ็นไก่ทอดสุดละมมากไป,ไปทอดกับโอ้เติมมีกับกับแบะ,ะแซบกแซบจาอยากินม่ ย่านยู่งัดอะไคัดวะอ่าน้ำมาหน่อยนิ่งอ่ะกรุบเถอะเป็นกัะคุณนนั่นเขาบอกเป็กับพุณมไหมล่ะบ๊ะบอกมันบุณมั มันไผ่ที่แบบว่าอยู่ฝั่งไทยเราเราจะมันเ,นเออที่ยวลาวนึงมาลองซีมเลยทุกคนเด้อน้ำจิ้มอ,อืมเพื่อน,น,น่าซีย้ำจินมกูไนอนแล้วมึงอ่ต้องเห็นบุพเพสีเป็เเเเนตัวเปนตัวได้เลยบ๊ะหยอกดูหยอกดูหยอกดูดอ๋อ,อบ๊ะ กเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองพอในคลองมีหอยปูปลาไม่ยองขอบกระดุขอบกระดุะดเด่นยัดที่หัวยัดที่ให้โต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 ,ต,ตอบะบ้า ห oh. uh, ัวถ <À, S 2> ึงหัวแล้วกระจอกให้ห้องเป็นเนื้อล็กกระบ้าไปละเอาโตให้พุกมาเจอกันกินอาหานะทุกคนจับมือซะไปไหนเอาหญิงเขาปะอ๋อโตน้อยไปกินข้าวก่อนเด้ออ๋อโตน้อย